สวัสดีครับ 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 ชาวราศี อ่ะ เออ บอกก่อน สวัสดีทุกท่านนะครับ คือ คลิปนี้เป็นคลิปของ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนหน้านะครับ ก็เป็นคลิปความรักของเดือนพฤศจิกายน คือทำเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเดือนพฤศจิกายนใกล้สิ้นปีเดี๋ยวมันจะยุ่งหลายอย่างนะครับ ก็ ก็ก็ก็คือไม่เชิงว่าเป็นดวงล่วงหน้าของทุกอย่างนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดวงล่วงหน้าของราศีในราศีหนึ่งที่บอกบอกว่าจะดูทั้งการงานการเงินหรืออะไรอย่างนี้นะ คือประมาณว่าดูแค่เรื่องความรักในเดือนหน้านะครับ แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวพอถึงเดือนหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะดูเรื่องการงานการเงินของราศีนั้นๆอีกทีนึงนะ อ่า ตามนี้เนาะ คือเดือนนี้เดือนอะไรนะ เดือนนี้เดือนตุลา แต่ว่าดวงความรักที่ผมจะดูเนี่ยคือดวงความรักในเดือนหน้า เดือนพฤศจิกายนว่าความรักของชาวราศีต่างๆ ในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรนะครับ อืม ผมพูดเบาไปหรือเปล่าเนี่ย หวังว่าคงจะไม่เบาไปเนาะ เบาไปไหม โอเค อ่ะ มา รับฟังนะครับ โดยใช้วิจารณญาณนะครับ ว่าความรักของคุณน่ะในเดือนหน้าจะเป็นเช่นไรนะครับ ไม่ต้องเชื่อนะ ผมไม่ได้แนะนำให้ใครเชื่อสักคนนะครับ แนะนำให้ดูขำๆสนุกๆนะจ๊ะ อ่า เริ่มที่ราศีเมษก่อนนะครับ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนเนาะ <coughs> ขออภัยครับ คือราศีเมษอ่ะ อยากจะบอกว่า เดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนน่ะ ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดในเดือนเมษาเนี่ย คือต้องระวังระวังการทะเลาะหน่อยนะ อืม ระวังการทะเลาะ ระวังความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน คือมัน คือตอนนี้มันเป็นอยู่หรือเปล่า คือเนี่ย เนี่ยเดือนเนี้ย เดือนตุลาเนี่ย มันเป็นอยู่หรือเปล่า คือมันเหมือนกับน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ ความรักของชาวราศีเมษอ่ะ มันเหมือนกับน้ำขึ้นน้ำลง หรือว่ามันเหมือนกับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือบาง บางคนนะ บางคู่เลยใช้คำว่าเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็บ้า ประมาณนี้ หรือเปล่าไม่รู้นะ เดือน เดือนตุลาเนี่ย แต่เดือนพฤศจิกาเนี่ย ไพ่ความรัก ใช้คำว่าไม่ดี ผมพูดเลยนะ ผมพูดเลยว่าไม่ดี เป็นไพ่ของความผิดหวัง หรือเป็นไพ่ของการไม่เข้าใจกัน หรือเป็นไพ่ของความ ตั้งใจที่ล้มเหลวนะครับ คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราคาดหวังอะไรกับเรื่องความรักเนี่ย มัน มันจะ มันจะฟ้าวหมดเลยนะครับ มันจะฟ้าวหมดเลย หรือว่า หรือถ้าไม่ฟาวก็ได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ คือ คือเราตั้งใจ อัน อันนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะว่า สมมุติว่าเราตั้งใจให้แฟนเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ หรือว่าตั้งใจว่า คุณเดือนพฤศจิกาเนี้ยจะลอยกระทงแล้วนะ คุณ เออ อย่างงู้นอย่างนั้นให้ฉันมีความสุขนะ เออ อันนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะ แต่กลับเป็นว่าพอถึงวันลอยกระทงแฟนคุณไปเมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าแฟนคุณไม่เต็มใจ หรือว่าแฟนคุณมาช้า หรือว่าแฟนคุณอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เราเสียความรู้สึก อันนี้ผมไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องช่วงลอยกระทงนะ ผมโฟกัสทั้งเดือนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนอะไรบางอย่างที่มันกำลัง งอนแง่นกันอยู่อะนะครับ ถามว่าเลิกไหม คงยังไม่เลิกหรอกนะคงยังไม่เลิกหรอกเพราะไพ่มันไม่ได้บอกว่าถึงการจบสิ้นแต่ไพ่มันบอกว่า อย่าไปหวังอะไรเลยนะคือพูดง่ายๆคือเดือนเมษ ชาวชาวราศีเมษเนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยความรักนะไม่ต้องหวังอะไรดีกว่านะครับอยู่แบบอยู่แบบ ถ้าผมพูดว่าไม่ให้หวังเนี่ยก็มันก็เหมือนกับไม่การไม่ไม่ให้กำลังใจแล้วก็คนเราเนี่ยถ้าอยู่โดยไม่มีความหวังเนี่ยมันก็เหมือนคนสังกตายนะครับคือมันต้องมีความหวังบ้างแต่แต่แค่เดือนนี้ได้ไหมแค่เดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับเรื่องความรักได้ไหมเออไม่ต้องไปใส่ใจกับเรื่องความรักได้ไหมเพราะผมเตือนเลยนะว่าถ้าคุณยิ่งใส่ใจ ยิ่งอ่ะถ้ามันถ้ามันเป็นเรื่องเครียดอะถ้าคุณยิ่งใส่ใจมากถ้าคุณยิ่งพะวงมากถ้าคุณยิ่งแบบ โฟกัสกับมันมาก ผมบอกว่าคุณเจ็บมากคุณเหนื่อยมากแล้วก็คุณต้องท้อมากๆแน่ๆนะครับเออ ก็เลยอยากจะเตือนชาวราศีเมษไว้นะครับว่าเดือนเมษ เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงเนี้ยชาวราศีเมษผู้ที่เกิดเดือนเมษาเนี่ยความรักไม่ได้ดังไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังหวังถ้าโสด คุณคิดจะไปจีบใครผมกล้าพูดเลยคุณแห้วแน่นะครับคุณแห้วแน่นอนหรือว่าถ้าไม่แห้วก็ต้องเอ้ย <laughs> ก็ยังอย่างเงี้ยออกอาการเงี้ยคือแบบว่า คือมันไม่ได้อย่างมันไม่ได้ตามที่เราหวังอ่ะหรือว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบที่เราคิดหรือว่าถ้าเราจีบจีบเขาอยู่เนี่ย มันอาจจะมีคู่แข่งหรือว่าถ้าไม่ใช่คู่แข่งก็ต้อง มีใคร มา แย่งความรักเราไปหรือว่าความรักนี้มันไม่มันไม่มันไม่โอเคอะหรือยังไงก็ตามแต่คือรวมๆแล้วคือมันไม่โอเคสำหรับชาวราศีเมษนะครับความรัก อยากให้โฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าความรักในเดือนพฤศจิกายนนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับชาวราศีเมษเออลืมบอกไป ผู้ที่มีแฟนเป็นแฟนกันอยู่แล้วแต่งงานกันอยู่แล้วเนี่ย คุณคิดจะทำอะไรกันหรือเปล่าหมายถึงว่าคิดว่าจะวางโครงการหรือคิดว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักหรือเปล่า เออ คือไม่ได้บอกให้เบรกนะไม่ได้บอกให้เบรกแต่บอกให้ทำด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าไพ่มัน มันบ่งบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะมีความขัดแย้งกับแฟนหรือว่ามีอะไรไม่ได้ดังใจกันระหว่างแฟนคือ คือมันเป็นระยะเป็นระยะทั้งเดือนพฤศจิกายนเลยนะก็อยากบอกให้ คือดูเป็นไกด์ไปแล้วกันนะครับไม่ต้องไม่ต้องเชื่อหรอกแต่ว่าอยากให้ดูเป็นไกด์ไปมากกว่านะครับเอออะไรดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีก็เขวี้ยงแม่งทิ้งไปนะครับเออโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับชาวราศีเมษต่อเดี๋ยวไปต่อกับชาวราศีพฤษภนะครับขอบคุณครับ บาย